สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวคาเฟ่นครศรีธรรมราชนะคะ ชื่อร้านว่า wanderwoods นะคะ เป็นร้านที่ เปิดใหม่นะคะ แล้วก็ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าจะมีต้นไม้สวยๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตอนนี้เขากำลังก่อสร้างอยู่ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ส่วนตัวตรงนี้ด้านหน้าเราจะเป็นอาคารนะคะ อาคารของคาเฟ่นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่กว้างขวางมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นครัวถิ่นนครนะคะ ใครที่อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ในตัวเมืองก็สามารถมาเที่ยว ได้เลย อยู่แถวถนนเทิดพระเกียรติใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีน้ำตกขนาดใหญ่เลย คาดว่าในอนาคตน่าจะมีการเลี้ยงปลาคาร์ฟนะคะ เพราะว่ามีบ่อด้วยนะคะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นน้ำตกขนาดใหญ่อีกที่หนึ่ง แล้วก็จะมี ต้นไม้แปลกๆ สวยๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ร่มรื่นนะคะ คิดว่าในอนาคตถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วน่าจะสวยมาก ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอจบการรีวิว wanderwoods ไว้เพียงเท่านี้นะคะ